อันนี้คือท่าเรือ ไปถามเพิ่นดู ค่าเรือเพิ่นเท่าไหร่
ค่าเรือคนละ 50 บาท
จะอ้วก ไม่ว่าจะอ้วกมากเลย
ดูดิ เด็กน้อยเด้ เอาแต่ผู้ใหญ่จ้า แต่ผู้ใหญ่ ห้าคน ผู้ใหญ่ห้า ผู้ใหญ่หกคน แต่ว่าอันนี้ก็ชุดละ 100 ค่ะ
5 30
300 300 กับบายศรีชุดหนึ่งเนาะ
เอาเลขเลยเด้อแม่เด้อ เพิ่นให้ถืกบ้านเพิ่นให้มา
เลขเพิ่นเอาอยู่บ่อนจังได๋
เพิ่นเอาอันอยู่จังได๋เฮ้ย จุดธูปบ่ จุดอันนำอันนั้นบ่
ขอเอาหั่นแหละจ้า
ขอเอา
ได้อันนั้นเนาะ
จ้า อธิษฐานเอาจ้า เอาชุดละ
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เอาเผือกไหมจ้า เขาสิลงเงินเลี้ยงข้าวได้ เออ เดี๋ยวตอนนี้จ่ายก็ได้ค่ะ นี่ เอาเผือกมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเผือกเขาก็ได้ เอาอีหลาเดี๋ยว อะไรก็ได้
เดี๋ยวผมจะลิกใจ
เออ เอา เท่าใดมันทั้งหมด
ตัวนั้นนี่มันมีหาบ่เห็นเลย มันเหลืออยู่ถ้วยเดียวอันนี้ เดี๋ยวเวลาเลยจะไปทางไหนก็ อันนี้ 3 เดือนแล้วบ่ได้ขายเลย บ่มี เขาบ่มาต้มมาเกี่ยว
เอาหยังกะเอาลูก เอาหยังกะเอา
คนนี่ เออ ระวัง ระวัง
ก็บอก
ได้แม่ ให้ลองเสียงหันใจ
พ่อค้าบ่มีเงิน
เพื่อเราไป
ประกันได้บ่
เออ เพื่อเบา
เด้อบางไส้กะยาผู้ใด
เอาผู้นี้ไหม เอาผู้นี้ประกัน
เอาให้ลูกเอาแม่
เอาบ่เอา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
บัดนี้เฮาก็สิจะจุดลงเรือบ่
ลงเรือค่ะ
เออ
ท่าเรือของเอกชน
ขอโชคขอลาภ
ท่าเรือ สายบุญนาคา
เดี๋ยว มา มา มายืนนี่ เอามายืนนี่ ยืนนี่ซะก่อน มา มา เดี๋ยว
ยืนทำไร
เสือนมาแลนมานะเรา โอ้ ท่าเรือเพิ่นเฮ็ดได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ เดี๋ยวรอก่อน หนูขอถ่ายรูปด้วยค่ะ มาค่ะ ถ่ายรูป หันหน้ามาก่อนลูก หันหน้ามาก่อนค่ะ
ว่าไงคะ คุณธนิสา
ต้องรื้อผักตบก่อน
อุ้ย
รื้อทางก่อน
เขาเจ้ากำลังทำมาเถอะหน้า
ครั้งที่สองที่ล่องแพ
เออ ตอนนี้เรือเฮาก็สิออกแล้ว
ผู้โดยสารนั่งดีๆนะคะ
น้ำเย็น
ค่ะ
เอาปื้มขึ้นไปไหนปื้ม
เสื้อตัวน้อยๆนะที่ปืนเสร็จอะไรนะ
ถามคุณได้นี่
หาปลามาไว้
ป้าถามน้องคุณ
ทำบ้านอยู่นี่
ถามน้องคุณ
ปลามาขาย
เราจะไปไหนกัน
เราจะไปถ้ำปู่อือลือกันค่ะ
ที่นี่เป็นที่ไหน
บึงของหลง
บึงของหลงอะไรนะ
บึงของหลงอะไรอ่ะ
เอาคำขวัญบึงกาฬนะ
เขาหอยยังหอยบึงกาฬบึงของหลงกระดานท่ารักยังพาราใจอย่างเอาบึงของหลงพันใจ
โอ้ เราจะไปบึงของหลงเพลินใจกัน อันนี้ก็โอ้ท่าเรือเขาจะไปกราบนมัสการหลวงปู่อือลือ
บอกเลยนะคะว่าน้องนิสานี่มาครั้งที่สองแล้ว สนุกมาก
เขาจะพาออก
สนุกนะ
ใกล้ๆนี่เขามา
โอ้บึงของหลงเพลินตา
อยู่นู่นเหรอ หายเรา น้ำเย็นมากค่ะทุกคนโอ้
บรรยากาศร่มรื่น
เย็นสบาย
ธรรมดานะธรรมดา
เย็นมากค่ะทุกคน
โอ้น้ำใสไหลกันเต็ม
ใช่1,000,000%น้ำเย็นน้ำ
บรรยากาศร่มรื่นนี่ครับคือของหลง
เย็นใจ
นั่นคือ หาดคำสมบูรณ์
มั้ง
ก็เป็นอำเภอ บึงของหลง
อยากไปเล่นนะหาความสมบูรณ์
เดี๋ยวก็ไป
ตีรถไถเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปโอ้ชมวิวทิวทัศน์
ดูทัศน์ดูทัศน์ดูทัศน์
โอ้มันจะมี
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
โอ้ขึ้นบ้าง
ใช่
นะ
คลื่น
โอ้ขึ้น
น้ำทะเล
เวลา
น้ำขึ้นซัดเหมือนกัน
โอ้ขึ้น
บอกเลยว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมาก
วันนี้
ทำไมมันใกล้จังเลยอ่ะ
ใกล้ถึงแล้ว เย็นนะ ไม่ร้อนแดด
โอ้ชุมชนแถวนี้ก็เจ้าก็มีรายได้จาก นี่แหละ
น้ำลดแล้ว น้ำลดแล้วค่ะ
เลี้ยงค่ะ
นี่เรือกระเทียบท่าแล้ว เรือเทียบท่า ที่เข้าเกาะ
เอาเป็นอีหยังอันนี้ เป็นอีหยังคือมาอาบแดดบ่คือจังไหนเนี่ย ใส่คือมาอาบแดด
จำเรือเขาไว้เด้อล่ะ ห้ามเขตล่าสัตว์บึงโขงหลงยิงตัวโอ้ดอนเกาะโพ เพิ่นว่าจังซี่บ่ ผู้สูงอายุ
เอาป่ะท่านหอดมาหอดตอนนี้แล้วหอดเลย อันนี้ลุงเอ็ดบ่ได้เสียอีหลีนะ ถ้าเสียแค่100กับเด็กน้อย120มันว่า ย่าไม่เข้าไปหรอ เขาจะเอาวันใดกันถามเจ้าหน้าที่มัน ผู้ละ20 บาท ผู้ใหญ่30เป็นน้อย20
ค่ะเข้าไปเลยนะคะคนเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ้าไปไหนยะใจ มาลงนี่ เรียบร้อยแล้วค่ะชุดนี้ลงเรียบร้อยป้าลง เอาไปเขียนลงให้ไวๆค่ะมันอ้างลูกเขียนเร็ว
ผู้สูงอายุไม่ได้เสียเงินนะคะ
ใจเส้นบ่ เอา ไอ้ภาพกับ ไอ้ภาพกับใบ ตัวแอดบ่ได้เสีย
บ่แล้ว
60แล้วเนาะ
ฮะ ยายดาวันเด้ โอ้ยหัวหายแล้ว หัวยายดาวันหายแล้ว
แกงสิ แกงขึ้น
พยาปูเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมาเกจาปราเกหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทโกหิงสิมามังหิงสิริปาทโก Mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāpamāno buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ.
คลิปนี้เบิ่งกันยาวๆ ไปเลย ให้ภาพเป็นคำบรรยาย เพราะว่า โอ้ น่าประทับใจ ผู้ใดบ่เคยมาก็ลองมานมัสการสักการะบูชา ปู่อือลือ เกาะ.ดอนโพธิ์ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ โอ้ เป็นตามาอยู่ คนก็มานมัสการมาขอโชคขอลาภขอพร โอ้ หลายคนมามื้อนี้ แต่ว่าก็บึงโขงหลงกับบึงของหลงอันเดียวกันเด้อ เพราะว่าคนโบราณเขาเจ้าสิเอิ้นบึงของหลง แต่คนสมัยใหม่จะสิเอิ้นบึงโขงหลง อันเดียวกัน บรรยากาศก็ โอ้ คักอยู่ เป็นเกาะกลางแม่น้ำบึงโขงหลง เป็นเกาะ แล้วก็น้ำล้อมรอบ โอ้ มีต้นไม้ร่มรื่นดีอยู่ คนก็หลาย คนมาขอโชคขอลาภ บางคนก็ได้ผล เขาเจ้าก็กลับมาอีก แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าได้กันแล้วว่า เทพเจ้าแห่งโชคลาภแห่งจังหวัดบึงกาฬ
พร้อมนะครับ ทุกคนสงบกายสงบวาจาเข้าสู่พิธีกรรมพิธีการในครั้งนี้ครับ พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญญาวันโต สังฆบูชามหาโภควโห ติโรคนาทังอภิปูชยามิ พุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตา ขอคารวะแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายแด่ ตั้งนะโมสามจบโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ไป ปล่อยให้ภาพบรรยายไปในตัวเลย ไปแล้วบ่
ไหวแล้วแล้ว
ขอพรนำเพิ่นว่าให้ถือเลขถือเบอร์บ่
ขอโชคขอลาภ
โอ้ยคนหลายเร็ว
แม่ใจเด้แม่แม่เด้มาหรอบ่ อ่ะแม่แม่เด้
จำเรือเจ้าของได้บ่ล่ะ โอ้
สายบุญครับสายบุญ
โอ้พยายามหาเรือเจ้าของให้มันพอเด้อ เอากะลงเรือ ท่าเรือสายบุญนาคาโอ้ จำไว้เด้อเนี่ยเรือของเพิ่น
บ้านสายบุญแรกอาจารย์เศรษฐีนะ
โอ้ จำสายเรือเจ้าของให้มันได้
ลาไปคนอ่าง
เออ
ก็หลาย แง่น้ำ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาไปเลย เดี๋ยวสอทอเด้อเดี๋ยวเรื่องนี้ขึ้นข่าวกันเอาไป
คนครบบ่
แม่ว่าแม่ดอกบ้า
เมื่อแล้วอมยิ้มเมื่อ
แต่ปื้มมาดอกบ้า
โอ้
ไม่มีเสียง
เล็กมาที่ทะเล
บัดนี้เฮาก็สิเดิน ทางกลับ
มาเด้อ ใจก็มาแล้วเด้อ
อู้เย็นเย็นเย็น
ยายขวัญมาสิ
สดชื่น เร็วๆก่อนนะจอง ลุง
อ่ะ
พาไปเล่าแค่คือ
โอ้
ให้ลาแน่เด้อ
จ้า อะไรนะ
ไปดูสายบัวบอกพระเจ้าพาไปหน่อย
ที่ไหน
นั่นไงสายบัวพระเจ้าบอกว่าถ้าอยากไปดูอ่ะพาไปได้
อ๋อแล้วแต่ ทางบนก็จะเป็น ภูลังกา เห็นแต่นี่อยู่บ่กาบ่ไกลแล้ว โอ้บรรยากาศดีเรือเล่นกันสบายแล้ว ม่วนม่วนม่วน โอ้ เรือนั่นก็มี ได้แล้วตรงนี้ได้จะไหนปู่ได้850พอแล้ว
73
73นะ
73 73
ปู่คอยเดินขอแล้วถ้าปู่ถูกหวยแล้วปู่จะมาอีก850 <laughs> โอ้คักหลายคักหลายบรรยากาศ เบิ่งกันไปยาวๆคลิปนี้ ดูกันไปยาวๆให้ภาพเป็น คำบรรยายเลย เพราะว่ามันม่วนหลาย
เย็นมากเลยค่ะอยากไปสาย
ม่วนปะ อยู่ไหน
สายบัวทางนู้น ลุงพระเจ้าบอกว่าอยาก ลุงพระเจ้าบอกว่าอยาก
ไอ้ สามารถจะไป ยังก็ น้ำตกถ้ำพระ น้ำตกถ้ำพระกับมาสายเดียวกันเนี่ยโอ้ แหล่งท่องเที่ยว จังหวัดบึงกาฬนี่หลายหลายหลาย
ที่บึงกาฬมีท่องเที่ยวเยอะมาก
เที่ยวมาเนี่ยก็อยู่ผ่านยังก็ ผ่านเมืองภูทอก
ก็3 วัน
ไม่ใช่ที่เราผ่านมามันไม่ไกลกัน ผ่านภูทอก น้ำตกเจ็ดสี น้ำตกถ้ำพระ
จับเจ้าเด้อ ว่าเห็นพระเจ้า นัดคู่กันนี่
แล้วแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬนี่หลายๆเที่ยวที่เรายังพันได้พาไปเบิ่งเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ บึงโขงหลงเพลินตาบ่ อ๋อบึงโขงหลงเพลินใจ เดี๋ยวนี้ อันพากันมาแล้ว
พากันกลับมาแล้วนะคะ ไปไหว้ปู่อือลือ
พากลับมาแล้วนะคะ
โดยเรือ
โดยเรือ โดยเรือ ข้ามนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้นี้
สายบุญนะคะ
เกาะ.ดอนโพธิ์
ดอนโพธิ์
สำหรับคลิปนี้ขอ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพ่อตัวนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย